โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ กริปนะครับ แล้วก็ขนาดของกริปที่ เราควรจะใช้เมื่อเราเล่นไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนแรกที่เราเริ่มเล่นเนี่ยเราซื้อไม้กอล์ฟมามันอาจจะเป็นเซตเป็นชุดใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ไม้กอล์ฟนั้นนะเหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ แต่พอเราเริ่มเล่นได้ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ควรมาใส่ใจหรือว่าให้ความสำคัญกับ ตัวของกริป นะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าเราควรเลือกกริปขนาดไหนนะครับ แล้วก็กริปเนี่ยมีผลอย่างไรนะครับ เวลาเราเลือกกริป อันดับแรกเนี่ยนะครับ เขาจะมีไซส์มาตรฐานมาให้เรานะครับ ว่าเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มันก็จะวัดเป็นนิ้ว เออ เป็น เป็นขนาดนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักด้วยเป็นกรัม สี่สิบห้า กรัม ห้าสิบห้า กรัม อะไรเงี้ย ห้าสิบ กรัม อย่างเงี้ยครับ ทีนี้เวลาเราเลือกเนี่ยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยนะครับ ถ้าเราเลือกขนาดกริปเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ย ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าถ้า กริปที่มีขนาดใหญ่ นะครับ เวลาเราตีลูกนะครับ หรือมือเราเล็กนะ กริปขนาดใหญ่หรือมือเราเล็กเนี่ยนะครับ เวลาตีลูกแล้วเนี่ยนะครับ การหมุนข้อมือเราจะทำงานได้น้อยลง ส่วนใหญ่ลูกจะไปทางขวา นะครับ หรืออาจจะเฟดได้ แต่ถ้ากริปเล็กหรือมือเราใหญ่ นะครับ ลูกก็จะไปทางซ้าย เนื่องจากการทำงานของข้อมือทำงานได้ดี นึกถึงว่าเวลาเราจับกระบอกน้ำนี่ก็ได้ครับ เนี่ยจับใหญ่ๆครับ แล้วเวลาเราลองหมุนครับ มันจะหมุนได้ยากกว่า เพราะมันมีการไทหรือว่าตึงตรงข้อมือนี้ แต่ถ้าเราจับอะไรเล็กๆนะครับ อย่างเช่น ก้านไม้ไผ่ มันจะหมุนได้ง่าย พลิกได้ง่าย นะครับ เช่นเดียวกัน ทีนี้การ fitting เนี่ย อย่างของปิงเนี่ย เขาก็จะมีวิธีการวัดใช่ไหมครับ เป็นการตัดกัน cross line ของวัดตรงนิ้วกลาง ใช้มือซ้ายนะ สำหรับคนถนัดขวานะ ปิงจะใช้มือซ้ายนะ นิ้วกลางนะครับ ปลายนิ้วกลางถึงเนี่ยครับ ข้อมือ เนี่ย ปลายนิ้วกลางวัดมา มันจะเป็นนิ้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นนิ้ว นิ้วเนี่ยแหละ ผมจำไม่ผิดแน่ แล้วก็มาตัดกับวัดขนาดนิ้วกลางนะครับ ปลายนิ้วกลางถึงโคน นะครับ มันก็จะเป็นชาร์ตใช่ไหม แล้วก็ ไอ้ปลายนิ้วกลางถึงคอ ถึงคอ เอ่อ ส้นมือเนี่ย เขาเรียกว่า A แล้วก็นิ้วปลายนิ้วกลางถึงตรงโคนนิ้วเนี่ยเรียกว่า B นะครับ ตาราง A มันก็จะขึ้นไปอย่างนี้ คือตาราง B ก็จะเป็นแนวนี้ แนวนอน สมมติเราวัดได้ A ค่าหนึ่งใช่ไหมครับ B ค่าหนึ่งมาตัดกันตรงไหนปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นแถบสีที่ มันเฉียงเฉียง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า นะครับ มันเฉียงเฉียง มันเฉียงเฉียงก็จะทำให้เรารู้ว่า มันจะเป็นสีนะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่า สีไหนเหมาะกับเรา อ่า นี่ครับ เจอแล้วครับ เซิร์ชขึ้นมาก็เจอนะครับ แต่นี้ไม่รู้ใช่ของปิงหรือเปล่านะครับ อ่า นี่อันนี้ของปิงชัดเจน นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ เป็นชาร์ตอย่างนี้ นะ เนี่ยครับ เราก็จะตัดกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง A ฝั่งบนก็เป็นฝั่ง B บนล่างคือฝั่ง B แล้วก็ขึ้นไปตัดกันตรงไหนก็ อันนั้นแหละครับ นะ แล้วก็ไปเลือก ตัวขนาดให้เหมาะ แต่ทีนี้คือข้อควรระวังหรือจุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตคือ เราเลือกขนาด grip มาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเวลามาตีจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันจะได้ขนาด grip นั้น เพราะอะไรครับ เพราะว่า เวลา เราเอา grip นั้นเนี่ยไปใส่ก้าน ก้านเท่ากันหรือเปล่า นะครับ สังเกตไหมว่าปลายจะเรียวก้านนะ แล้วก็ตรงใกล้ๆมือเราอ่ะ มันจะเป็นป้องใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ ว่าเวลามันใส่ไปแล้วเนี่ย มันทำให้ grip เราใหญ่ขึ้นหรือเปล่า นะครับ สองก็คือว่าตัว masking tape อะครับ หรือว่าเวลาเขาจะพัน grip เนี่ย เวลาเขาจะใส่ grip เนี่ย เขาจะพันเทปก่อน ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี่ย ความหนาความบางก็มีผล แล้วก็จำนวนรอบ นะครับ ซึ่งใน พี จี เอ เนี่ย บางคนเนี่ยนะครับ เขาก็จะพันตรง ตรงเนี้ยรอบนึง หรือรอบครึ่ง ตรงเนี้ยสองรอบ อะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็จะมีโปรดังๆ ไม่ ผมไม่แน่ใจว่า ลอรี่ก็ทำอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ หรือดัสตินอะไรอย่างเงี้ยครับ จะทำอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นในขนาด grip ก็จะมี ผลในเรื่องของตอนแรกที่เล็กหรือใหญ่ แล้วก็ดูขนาดก้านด้วย ผมเปรียบเทียบให้ดูครับ เนี่ย grip สองอันเนี้ยครับ ขนาดต่างกัน อันบนเป็น multi compound นะครับ อันล่างก็เป็น grip แบบปกติ เห็นไหมครับ ขนาดต่างกัน แล้วการพันก็ต่างกัน อันนี้ผมใส่เอง อันล่างนะครับ ผมไม่ใส่เทปเลย ผมสวมแบบทื่อๆเลยครับ เหล็กสองอันล่างเออเหล็กสามครับ อันบนเป็นเวช อันนี้ผมพัน ข้างบนรอบหนึ่งข้างล่างสองรอบ อย่างเงี้ยครับ แต่ขนาดก็จะไม่เท่ากัน นะครับ ขึ้นอยู่กับทำไมผมถึงพันตรงนี้ ใช้ grip ใหญ่ครับ เพราะว่าเวลาผมตีเวชเนี่ย ผมชอบให้การทำงานข้อมือผมน้อย ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยผมเหล็กยาวเนี่ย ผมต้องการ speed ที่ปลายไม้ ผมก็ อาจจะไม่พันเลยหรือ พันน้อยลงหรือใช้เทปบางครับ อย่างนี้นะ มันก็มันก็ถามว่ามันแล้วมันจะอยู่ไหมครับ อยู่ครับ แต่มันนานๆไปมันอาจจะมีเลื่อนบ้างนะครับ แล้วก็ต้อง ค่อยๆปรับ แต่ว่าน้อยมากครับ ถ้าเราใส่ดีก็จะค่อนข้างอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือก grip เนี่ย เลือกขนาดเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกครับ ก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย ควรให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า เพราะว่าบางทีเราใช้ feeling เนี่ย อย่างเดียวไม่ได้นะ ครับ ถ้าใช้ feeling แนะนำครับว่าลองเอา grip นั้นลองเอาก้านนั้นนะที่เราจะใส่สมมติชุดเหล็กไปที่ร้าน นะครับ แล้วก็ลองดูว่าผมอยากตอนนี้ grip สมมติว่าเป็น grip ขนาดใหญ่กว่าเดิมนะ ก็ลองไปที่ร้านแล้วบอกว่าผมอยากได้ grip เล็กลงครับ ช่วยใส่ ใส่ให้ผมแล้วให้ลองได้ไหมนะครับ ถ้าร้านที่เขามีพวก ปืนลมเนาะที่มันอัดลมไปยืดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสามารถที่จะฉีด grip ฟึบลูดเข้าไปได้เลยครับ คือยังใส่ยังไม่ได้ใส่จริงอะใส่แบบที่ผมใส่อันเนี้ย นะครับ แล้วก็ลองจับดูอ่าเฮ้ยเราชอบไหม ครับเรา feeling เราดีไหมนะครับ แต่จริงๆไม่ควรใช้ feeling มากนะครับ ถ้าใช้ feeling คือต้องใส่ประกอบเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ถ้าได้ลองตีได้ก็จะดี นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเลือก grip แล้วก็หรืออาจจะเทียบกับค่าชาร์ตตารางที่ที่ผมให้ดูก็ได้ครับ อย่างของปิงทำเนี่ยก็จะมีค่าชาร์ตตารางให้ดู นะครับ แล้วก็ลองดูว่า เออตรงนั้นนะเป็นเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะไปที่ร้านนะครับ ว่าเออมัน match กับเราไหมผมดูค่าชาร์จปิงมันเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ลองไปที่ร้านดูว่า พอเลือก grip ตรงนั้นปุ๊บพอเสียบกับก้านที่เรามีอยู่ไม้ที่เรามีอยู่เหมาะไหมถ้าไม่เหมาะเราก็ต้อง เอ่อหาตัวใหม่ นะครับ อาจจะ เล็กลงนะถ้ามือเราใหญ่ เออโทษทีครับถ้าถ้ามือเราเล็กนะครับ ก็ใช้เล็กลง อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันทำงานได้ดี แต่บางคนก็อาจจะชอบข้อมือทำงานน้อยก็ถ้าเป็นมือเล็กก็ใช้ไซส์ใหญ่ อันนี้ก็ลองดูนะครับว่าเราเหมาะกับอันไหน นะครับ แล้วก็ลองถ้าได้ตีดูก็จะรู้เลยว่า พอเราได้ grip ที่รู้สึก feeling ดี และลองตีดูครับว่าลูกไปยังไงไปทางไหน นะครับถ้าลูกไปในทิศทางที่เราโอเครับได้เบื้องต้นเนี่ยก็ grip นั้นก็มีโอกาสที่จะเหมาะกับเราแล้ว นี่ก็แนะนำไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่วน อื่นๆที่เพื่อนๆมีคำถามมาผมก็จะทยอยตอบไปเรื่อยๆนะครับ